ข้อควรรู้ก่อนการผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตา ห้องสมุดด้านศัลยกรรมความงามเพื่อการตัดสินใจที่มั่นใจสำหรับทุกคน Channel หมออุ้มยศศัลยแพทย์ตกแต่ง สวัสดีครับ หมออุ้มยศครับ ปัญหาของคนไข้ที่มาปรึกษาเรื่องการผ่าตัดแก้กล้ามเนื้อตาเนี่ยก็คือว่ามีหนังตาที่มันตก หมายความว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ย จะเห็นตาดำ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วส่วนที่หนังตามาปิดส่วนขอบบนของตาดำเนี่ยจะนิดหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง มิล อันนี้คือโดยเฉลี่ยโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันปิดลงมากกว่านี้ นะครับ หรือว่าคนไข้รู้สึกว่ามัน ลืมตาไม่ค่อยขึ้น ทัศนียภาพ มันเล็กลงนะครับ หรือว่าคนรอบข้างทักว่าเออมันดูง่วงนอนไม่ค่อยสดชื่น นะครับ ดูอ่อนเพลีย ก็สามารถมาปรึกษาได้ว่าจะทำแค่ทำตาสองชั้นปกติ หรือว่าต้องมีการแก้ไขกล้ามเนื้อตาด้วยครับ สิ่งที่ต้องดูนะครับ ก็คือหนึ่งต้องดูว่ามันมีภาวะกล้ามเนื้อตามันตก นะครับ หรือถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Eyelid ptosis นะครับ ต้องดูว่ามันมีภาวะนี้หรือเปล่า และคนไข้อยากจะแก้ไขหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ว่าอยากจะแก้ไขภาวะนี้นะครับ อันที่สองก็คือต้องดูว่า คิ้วเนี่ยมันตกมากด้วยหรือเปล่า เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย พอเราอายุเยอะขึ้นกล้ามเนื้อตามันตกนะครับ ลืมตาได้น้อยลง ส่วนหนึ่งมันเกิดจากคิ้วเนี่ยที่มันทบลงมานะครับ ก็ต้องดูว่าถ้ามันเป็นเยอะเราจะพิจารณาแก้ไขร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ อันที่สามก็คือส่วนของหนังตาที่มันเกินที่มันหย่อนลงมานะครับ ตามอายุเนี่ย อันนี้ก็จะพิจารณาคล้ายๆกับเวลาเรามา ปรึกษาสำหรับทำผ่าตัดหนังตาบนนะครับ ว่าเราต้องมีการตัดหนังตาออกหรือเปล่า ถ้าในคนไข้ที่อายุเยอะก็จำเป็น ถ้าเกิดอายุไม่เยอะก็อาจจะยังไม่จำเป็นนะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องดูว่ารอบดวงตาเนี่ยมันมีภาวะตาโหลหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ในบางคนถ้าตามันดูโหลมากเนี่ยเบ้าตามันดูลึกมากเนี่ยการ พิจารณาเติมไขมันมันอาจจะทำให้รอบดวงตามันดูดูมีวอลลุ่มมากขึ้นนะครับ ดูสดใสมากขึ้น ร่วมไปกับการผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง วิธีทำถ้าให้แบ่งกันตามลงแผลเนี่ยก็จะคล้ายๆกับทางเวลาเราทำผ่าตัดหนังตาบนนะครับ ก็จะเป็นแบบแบบจุดก็ได้นะครับ แบบกรีดสั้นก็ได้ หรือว่าแบบกรีดยาวก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นทางวิธีทางของคุณหมอตาเนี่ยสามารถเข้าได้จากทางข้างในทางเยื่อบุตาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยก็ การกรีดแผลยาวก็จะให้ให้ ผลการรักษาที่ดี เพราะว่าหนึ่งคือมันทำได้ง่ายนะครับ แผลมันใหญ่โอโถง เวลาเราจะเย็บกระชับกล้ามเนื้อตาเนี่ยมันทำได้ง่ายนะครับ อันที่สองก็คือในคนไข้หลายๆท่านที่มีปัญหาเรื่อง หนังตาส่วนเกินเนี่ยเราก็สามารถตัดส่วนเกินออกแล้วก็ทำการเย็บได้ ซึ่งการลงแผลแบบจุดหรือว่าการกรีดสั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถให้ตรงนี้ได้ครับ อย่างไรก็ดีนะครับ การผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตาเนี่ยพบว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยจะคนไข้ที่ระหว่างทำเนี่ยจะมีความรู้สึกมากกว่า คืออาจจะรู้สึกไม่สบายตา จนอาจจะรู้สึกเจ็บกว่าได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเย็บเนี่ยเราต้องเย็บกล้ามเนื้อเข้ากับแผ่นกระดูกอ่อนที่คอยดึงตาขึ้นนะครับ เพื่อทำให้มันลืมได้มากขึ้น ซึ่งตรงจุดนี้ยาชามันอาจจะเข้าได้ไม่ดีเท่ากับ เวลาเราทำแค่ในชั้นผิวหนังหรือในชั้นไขมันนะครับ เราก็จะมีวิธีก็คือว่าก็ค่อยๆทำฉีดยาชาทำช้าๆถ้าเกิดคนไข้เจ็บก็จะค่อยๆฉีดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปจนเสร็จ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะแบบดมยาสลบทำได้ เพราะว่า ระหว่างที่ทำเนี่ย คนไข้จะต้องมีการลืมตาหลับตา ให้แพทย์ดู เพราะว่าเวลาเรายกแก้ไขกล้ามเนื้อตาเนี่ยเราต้องดูว่าการเปิดตาสองข้างเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ การดูแลหลังทำนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ การผ่าตัด หนังตาบนนะครับ ก็ประมาณสัก สามถึงหก เดือนเนี่ยก็ถึงจะเข้าที่สนิทนะครับ ในช่วงแรกๆเดือนแรกก็อาจจะดูบวมๆหน่อยนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไปเนี่ยก็ สามถึงหก เดือนนะครับ อีกอันนึงก็คือว่าเวลาเราแก้ไขกล้ามเนื้อตาเนี่ย ตอนที่ทำเนี่ยเราก็จะพยายามเซตให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุด แต่ในรายที่ เริ่มต้นมาเนี่ยตาสองข้างมันลืมได้ไม่เท่ากันเนี่ยนะครับ พวกนี้เนี่ย ต้องรอดูว่าพอหลังจากหกเดือนไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าเราเซตให้เท่ากันจริง แต่ว่าพวกนี้มันจะมีเกิด ขึ้นอยู่กับว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตาในแต่ละข้างซึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะทำให้มันมีผลว่าเออทำไมข้างนี้มันอาจจะยังดูใหญ่อยู่ ข้างนี้มันอาจดูเล็กกว่ากันอยู่เล็กน้อยนะครับ อีกอันนึงนะครับที่อยากจะ ขยายความนิดนึงก็คือ หนังตาตกกับหนังตาหย่อนไม่เหมือนกัน หนังตาตกคือเราลืมตาได้น้อยกว่าความความเป็นจริงนะครับ มีตั้งแต่แบบเกิดมาตอนเด็กๆก็ลืมได้น้อย ก็มี หรือว่า มีอุบัติเหตุแล้วต้องมีการเย็บแล้วทำให้ลืมตาได้น้อยลงนะครับ อายุเยอะขึ้นกล้ามเนื้อตามัน อ่อนแรงลง มันก็จะลืมได้น้อยลง อันนี้เราดูง่ายๆก็คือ เราจะเห็นตาดำ น้อยลงนะครับ ส่วนหนังตาที่มันมาปิดตาดำเนี่ยมันจะเยอะขึ้น เห็นตาดำน้อยลง หนังตาหย่อน หนังตาหย่อนหมายความว่าส่วนของผิวหนังที่ เป็นส่วนของหนังตาบนเนี่ยมันเกิดการหย่อนลงมา มันจะทำให้ เห็นเป็นความหย่อนคล้อยลงมา คนไข้อาจจะเคยมีชั้นมาก่อน แล้วรู้สึกว่าชั้นมันเล็กลง หรือคนไข้ไม่เคยมีชั้นมาเลย แต่รู้สึกว่าตรงเนี้ยมัน ย้วยลงมา เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นก็ต้องแยกให้ดีระหว่างหนังตาตกกับหนังตาหย่อน เพราะว่าหนังตาตกเนี่ยเราจะแก้ไขด้วยการแก้ไขกล้ามเนื้อตา หนังตาหย่อนเนี่ยเราจะแก้ไขด้วยการปรับแต่ง หนังตานะครับ ซึ่ง อาจจะทำแยกกันก็ได้ หรือว่าอาจจะทำร่วมกันก็ได้ ครับ มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์หรือถามไว้ได้นะครับ แล้วผมก็จะมาตอบให้ครับ ขอบคุณครับ Channel หมออุ้มยศศัลยแพทย์ตกแต่ง